แล้วเรากินชาบูตูกินบุฟเฟ่สองวันติดค่ะ
สาวออฟฟิศไงคะ
เปลี่ยนไปเยอะอ่ะ
จากจากอะไรเป็นอะไรจากคนเป็นนางฟ้าหรือเปล่า แกฉันว่าแกค้างหรือแกไม่พูด
ไม่ได้ค้างไม่ได้ค้างแป๊บหนึ่งมีโทรศัพท์เข้า
อ๋อ
คือแกเที่ยวเก
คือโทรศัพท์เข้าไม่เลิศิ
นอะไร
หืม อะไรนะพูดว่าอะไรนะ
คือแกกินบุฟเฟ่สองวันติดฉันงงไปหมดละ
เยแคลากฉันออกไปฉันจะไม่กินแล้วพวกเนี้ยแล้วเมื่อกี้ฉันอิ่มมากฉันเลยล้วงคออ้วกแบบของจริงแล้ว
อืม งง
ฉันงงอ่ะ
แล้วแกไม่ยอมดูว่า multi เอ่อ every เออลืมชื่อเรื่องละ everywhere everything everywhere at once อะ
เดี๋ยวฉันดูค่ะ Everything Everywhere at Once
มันสนุกมาก
จ้า แกโสดแกก็อยู่ห้องไปเถอะ
ใครบอกว่าฉันโสดล่ะ เตอย่าพูดเตเงียบ
แกมีความลับดำมืดอยู่เหรอ
ๆคือบอกตรงนะ แฟน แฟนทอม
แฟนหล่อนหล่อนก็ดูแลแฟนหล่อนให้ดีไม่ใช่มาเดินเข้าห้องผิดห้องแล้วมานอนกอดฉัน
เออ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  ดูได้ที่ เอช บี โอ ค่ะ
จ้า
ไม่มีคนถาม คือจะบอกว่าอยากให้ดูนะเป็นหนังเรื่องแรกในชีวิตที่แบบว่า
ถามว่า
มันทั้งตลก ทั้งแบบ คือบอกไปแล้วนะว่าบ้านที่เท่าไหร่แต่ก็ยังจะไปจอดอีกบ้านหนึ่ง โมโหอ่ะ พี่คะบ้าน หนึ่งเก้า บ้านเนี้ยค่ะ ที่แขวนไว้ที่รั้วได้เลย
หล่อนสัญญาไม่ดีเหรอเดี๋ยวหนึ่งเออเออสมัลซีซีสมัลซีซีสมัลซีซี
ไม่คือแบบว่า กำลังคิดอยู่ว่าจะวีนดีไหมถ้าแต่ถ้าวีนเดี๋ยวเขายังไงทุ่มถุง น้ำแกงแตก
ก็แกก็ไวรัลนะฉันไลฟ์อยู่ติดหน้าฉันด้วยพอดีเลยคุณเอิร์กคุณตูนโดนแกร็บวีนข่าวใหม่เลย
กระแสเหรอ
เออแต่ว่าเอิร์กเอิร์กออกมาแก้ต่างเพราะว่าอะไรรู้ปะแกจ้างหล่อนแต่ฉันนะเข้าข้างหล่อนแต่หล่อนเข้าข้างแก๊ป
ฉันบอกไปแล้วแน่จริงก็โยนสิจะได้รู้ว่าหนูเป็นใครเออเหมือนตัวแม่เลย อย่าคิดนะคะว่าหนูชื่ออะไรไหมตอกจะพูดไปอย่างเงี้ย
เออ
คือวันนี้ออกไหนหรอ
หล่อนไม่เคยชวนฉันไปถ่ายคลิปเลยเนาะ
อะไรนะ
หล่อนไม่ชวนฉันไปถ่ายคลิปเลย
โอ๊ย ฉันทวนเที่ยวแกบอกว่าไงหลอดหมด feel อยากนอน feel นอนหล่อน
คือไปฟังใครเขาพูดมา
หล่อนพูดเองกับปากตัวเองเลยค่ะ
ไม่มีหลักฐาน
คือถามเลยนะไปซอยหรือไปอะไรจะได้รู้
<laughs> คืออยากรู้ทำไม
มีคนถามว่าหนีบผมเสียบปลั๊กหรือยังมันไม่ตรงสักที
หนูฟังนะลูก ยุค วาย ทู เค เขาไม่หนีบให้ตรงขนาดนั้น หนีบรุ่นหนีบตรงอ่ะมันยุคสองพันสิบยุคสองพันอ่ะมันจะเป็น feel งี้
มันเป็นหนีบเอากระแสลูก คือไม่ได้หนีบให้ตรงนะถ้าหนีบให้ตรงก็ตรงไปนานแล้วค่ะ
เออเห็นปะล่ะ
อันนี้เขาเรียกหนีบเอากระแส
โอ้ยผมฉันมันแบบงงงวยอ่ะพิศวงอ่ะ
คนกรุงเทพเขาชอบเรียกว่ารีดผมเนาะ
อ้าวแล้วเขาเรียกว่าอะไร
บ้านฉันเรียกว่าหนีบผม
ก็หนีบผมไงรีดผมมีด้วยเหรอ
อืมคนกรุงเทพเขาเรียกว่ารีดผม
ไม่เคยได้ยิน
แกไปรีดผมกันเถอะ
ทุเรศ
<laughs> เป็น feel รีดผ้ามั้งให้มันตรงมั้ง
อ้าวขอคะแนนวันนี้หน่อย
คือวันนี้เนี่ยคะแนนความ วาย ทู เค เนี่ยคือ ร้อยคะแนน
Sound easy no time
อุ้ยแก แกแบบ เหมือนอยู่ในยุคนั้นจริงๆเลยอ่ะ
เป็นอะไร ช่วงนี้เอิร์กสนใจอะไรเป็นพิเศษปะ
ช่วงนี้หรอสนใจเออ ไม่มีนะ
หล่อนต้องหาอะไรยึดเหนี่ยวจิตใจสนใจบ้าง
ฉันสนใจทุกอย่าง
เช่น
สนใจว่าใครทำอะไรยังไง
หล่อนก็สนใจแต่นั้นแหละตัวหล่อนเองไม่เคยสนใจคนรอบข้าง
อ่ะฟัง <laughs> หล่อนถามเธอแท้ๆว่าสิตอนช่วงนี้สนใจอะไรพอฉันบอกสนใจอะไรก็บอกฉันไม่สนใจคนรอบข้าง จนงงละ
อ้าวถ้าเป็นฉันฉันก็บอกว่าฉันก็สนใจเพื่อนๆอยากศึกษาความแบบวิ การวิธีการเป็นอยู่ของเพื่อนๆอะไรเงี้ย
โอ้ คือเราเพิ่ง hang out กันไปเมื่อวานเนาะแต่เราจะ hang out กันกี่เดือนหนึ่งกี่วันทุกวันเหรอ
ถูก นี่ถ้าเกิดใครมีปัญหาอะไรวันนี้บอกพี่ลี่ได้เลยนะนี่
เออ
ถืออยู่กำหมัด
อืม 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 เออ เราจะต่อยหน้าตัวเองค่ะ
วันนี้ฉันจะถือกล้องสีแดง เพราะว่าฉันใส่สีแดง
เอ้ยแล้วเอ้ย วายดูเคมาก
ฮะ
เอ้ยแก
<laughs> ฟันบนของฉันฟันล่างของใคร
เดี๋ยวฟันล่างเขาก็มาแล้วค่ะ
มันเดี่ยวมาก
จะบอกให้นะจริงๆหมอจะติดฟันล่างให้ชีแล้วแต่ชีบอกอะไรรู้ไหม ไม่ขอติดค่ะขอหนูขอมีอะไรแบบเป็นข้อบกพร่องบ้างให้คนอื่นทัก
จบ
จบไม่อยาก perfect เกิน
จบ
คือถ้า perfect เกินก็เดี๋ยวก็
ขอบคุณนะแกที่แก้ข่าวให้และมันดีมาก
เออเดี๋ยวก็ไม่มีอะไรให้ว่าให้นู่นให้นี่ไงก็เลยต้องแบบแกล้งไม่ perfect บ้าง
เดี๋ยวก็หาว่าติดสวยติดอะไรไม่ขายขำละโอ้โหขำเสีย่
ใช ไง รู้อยู
ทุกวันนี้ก็พยายามจะทำให้ขำเสีย
่
ช่วงนี้เราสนใจอะไรเป็นพิเศษปะ
เธอไม่สนใจเพื่อนหล่อน
ฉันสนใจกล้อง
หนอ
อู้สวยมาก จบอันนี้แหละ แกสนใจฉันบ้างนะ
แกเห็นล่าสุดฉันแต่งฮาโลวีนเป็นตัวเป็นตัวแม่มดสีเขียวเห็นหรือยังอ่ะ ไงอ่ะ
ฉันก็ดูแกได้ปกตินะ
เน็ตฉันเหรอ
เออ
ฉันว่าฉันมีงานติดต่อมาให้ไปเดินแบบเลยขอคิดดูก่อน
เดินที่ไหนแก
คือเขาให้เดินคนเดียวโชว์คนเดียวอ่ะ
เอางี้ก็เลิศสิ
แบบไม่มีคนดูนะแต่คนดูคนเดียวเหมือนกัน
แรงเนาะแก
คือมันก็อย่างนี้แหละ ถามจริงนะหาอะไรนักหนา
เพราะว่าออกแนวแรงอ่ะ
แกหาอะไรนักหรอ
ฉันจะเอากล้องไปให้เพื่อนฉันยืมนางจะไปยุโรป
เออฉันก็ว่าจะไปยุโรปเหมือนกัน
ไม่เห็นชวน
ฉันก็ชวนเดี๋ยวเราก็ไม่ไปอีก
โอ้ย ฉันไม่ให้ยืมหรอกนะกล้องอ่ะซื้อมาหลายพันหลายหมื่น
โอ้โหแกคืออยากยืมมาก
โอ้ยเอาหลักฐานมาก่อนเลยจะให้ยืม
แล้วมันสวยขนาดนั้นน่ะ
ว้ายกระโปรงสั้นมาก
<laughs> คือ คืออะไรอ่ะ
ว้าย กระโปรงสั้นมากเลย
เอองงอ่ะ ช่วงนี้แกใส่จีสติงบ่อยนะ
ฉันชอบฉันใส่จีสติงนานแล้วค่ะ โอ้ยหยิบของไม่ถึงอ่ะ
อืมอืม ถูกมากเลยมั้งตู้นั้นอ่ะ
ฉันไม่มีสร้อยใส่หวะ
Money on my mind มีคนบอกว่าเดี๋ยวก็โดนไอจีเล่นอีกหรอก
จบ
แล้วก็มานั่งงงนะไม่รู้ตัวทำไมโดนแบนไม่รู้ตัวทำไมโดนบล็อก
คือร้องไห้อ่ะ
อุ้ย วาย ทู เค มาก
คือ NewJeans เอา inspire ฉันไม่ทำเพลงจบ
คือ วาย ทู เค สุดๆอ่ะ
ฉันชอบ NewJeans มา
ฉันก็ชอบเหมือนกัน
หล่อนไม่เหมือน NewJeans สักตรง
ฟังนะฉันเล่นเพลงคุกกี้ไปมีแต่คนเมนว่าฉันเป็นแดเนียลบ้างเป็นอะไรบ้างโอ๊ย เขาเฟิร์มกันหลายคนเลยค่ะ
ฉันไม่เล่นเพลงอะไรก็มีแต่ ฟังนะฉันไม่ได้เล่นเพลงอะไรเลยแต่มีคนเม้นบอกว่าเฮ้ย NewJeans ถือกำเนิดแล้วที่เมืองไทย
เขาบอกว่านิวจีนหรือเปล่าหมายถึงว่าให้ใส่กางเกงยีนตัวใหม่หรือเปล่า เออเออเออ
ทำผมกันดีกว่ามาตายทำผมให้หน่อยสิ
แล้วเมื่อกี้ที่ดีบไม่ใช่ทำผมเหรอ
เราอิจฉาใช่ไหมที่ฉันเหมือนนิวจีน
ฉันพูดคำว่าฉันอิจฉายัง
เหมือนอิจฉา แล้วก็ก็ก็แกก็มัดอย่างนี้
คือหนีบผมไปครึ่งชั่วโมงแล้วก็ทำผมต่อคือ
แล้วแกก็คือมันจะเป็น feel อย่างเงี้ย ที่ฉันเคยทำอ่ะ แล้วก็แบบเนี้ยไม่ต้องฉีดสเปรย์ทำ
คือจะทำผมเป็นนิวจีนขึ้นมาเลย คือพูดถึงปุ๊บจะทำเลยให้คนทัก
ไม่ไม่ คือ ไม่ไม่คือทรงนี้มันคือฉันชอบทำอยู่แล้วแกต้องเอาน้อยกว่านี้ต้องผมแค่ผมจริงฉันนะ เออ feel นั้น
ชอบทำอยู่แล้วอีก
คือไม่คือฉันฉันทำอยู่แล้วทรงนี้ฉันทำบ่อยมาก
เพิ่งเห็นมาเริ่มทำหลังจากนิวจีนนี่แหละ
เป็นอะไร
เมื่อก่อนแกเป็นอีโมค่ะแกไม่ได้ใกล้เคียงกับนิวจีนเลยแกอย่ามาแอปเป็นนิวจีนมานานแล้ว
คือฉันทำบ่อยมาก so you know แต่ไม่ได้มากุกก
เออีเออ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 
ไม่แล้วแกก็เอาอันนั้นแหละเส้นเดิมอ่ะ หัก แกก็ อ่าอ่าอ่าขึ้นมาอีก
คืออยากจะเป็นนิวจีนมากเขาเปิดรูปนิวจีนให้ตอยดูซีมันรู้จัก
คือตอน ไหน ทำไมวันนั้นฉันทำได้วะ
เออก็วันนั้นแกดู reference ไงแกไม่เปิด reference ล่ะจะได้จำได้
ไม่ไม่ไม่ฉันไม่ได้ทำฉันไม่ได้เปิด reference เอาเพิ่มเอาเพิ่มมาอีกเอาเพิ่มมาอีกมันน้อยไปแกะก่อน คือแกทำไม่ได้แกก็แบบโอ้พอเห็นฉันทำแกก็แบบอืม ก็บอกฉันชอบ
ฉันทำอะไรฉันไม่ต้องทำฉันก็เหมือนโดยธรรมชาติค่ะ
เหมือนตรง เหมือนยัง เหมือนช่วง
หลายเหมือนเลยแหละ ไม่เพดานห้องนี้ทะลุขึ้นไปเป็นห้องเคที่ไม่ใช่ห้องเอลี่ ห้องเอลี่อยู่ตรงห้องน้ำห้องพี่เอิร์
อุ้ยสี่ทุ่มสิบเอ็ดแล้วว่ะเธอฉันไปละ
ไปไหนอะ
เออเออเออไปแล้วไง